โรคเงียบ เสี่ยงไม่รู้ตัว เคยได้ยินไหมคะว่าแข็งแรงดีอยู่ๆก็ล้ม สาเหตุส่วนใหญ่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่คือโรคเงียบที่ซ่อนอยู่ข้างใน มะเร็ง หัวใจ และหลอดเลือดในสมอง คือโรคอันดับต้นๆที่มักไม่มีสัญญาณเตือน บางคนรู้ตัวอีกทีก็เป็นมะเร็งระยะที่สามแล้ว บางคนหมดสติเพราะเส้นเลือดในสมองแตก ทั้งที่วันก่อนยังดูแข็งแรงอยู่เลย พอโรคพวกนี้ไม่ส่งสัญญาณเตือนล่วงหน้า แต่เมื่อมันมาค่ารักษาหลักแสนถึงหลักล้าน รายได้หาย ชีวิตเปลี่ยนในพริบตา ขอแนะนำให้รู้จักกับประกันโรคร้ายแรงจาก ISA วางแผนรับมือโรคเงียบได้ตั้งแต่วันนี้ คุ้มครองกว่า ห้าสิบ โรคร้าย จ่ายครบ สิบ หรือ ยี่สิบ ปี คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบ ปีเลย แถมเบี้ยคงที่ไม่ขึ้นตามเรทอายุด้วยนะคะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของประกันโรคร้ายแรงนี้ก็คือ มีมูลค่าเงินสด เบี้ยไม่จ่ายทิ้งแน่นอน มาดูตัวอย่างเบี้ยกันบ้างค่ะ ผู้หญิงอายุ สามสิบ ปี ทุน หนึ่ง ล้านบาท เบี้ยแค่ เจ็ดพันแปดร้อยหนึ่ง บาทเท่านั้นเอง และผู้ชายอายุ สามสิบ ปี ทุน หนึ่ง ล้านบาทเช่นเดียวกัน เบี้ยเพียง เก้าพันยี่สิบสี่ บาทเท่านั้น อย่ารอให้โรคเงียบทำงาน แล้วค่อยหาทางรักษาค่ะ สนใจประกันดีๆแบบนี้ คอมเมนต์ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้เลย และถ้าคุณอยากมีรายได้เสริมจากการแนะนำประกันดีๆแบบนี้ สมัครเป็นตัวแทนกับ ISA ได้รับค่าคอมสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมเทรนงานให้ฟรีค่ะ ให้ ISA Broker ดูแลคุณ